โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคนกันด้วยนะผมก็ แล้วผมก็จะมา เล่นเกมเอ้ยเล่นแบบนี้นะครับผม แบบ มวยนะครับผม คนก็ได้ว่าจัดดูดูรู้รู้แล้วมั้งครับแต่ว่า คือคิวยากเลยนะคนผม เล่นไม่ได้นะในคีย์บอร์ดนะก็คือผมเล่นเล่นแบบมวยแทนนะคนครับ อืม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเป็นภาษา เดี๋ยวคนเออ แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงกันโอเคได้ละ โอเคครับผมก็นะครับผมก็จะมา เล่นแบบนี้ นะครับผมเป็นคลิปที่สองนะ ก็ผมว่าจัด Blox Fruits นะคนแต่ว่าเฮ้ย ก้าวผมเข้ามานะคน ก็คือญาติผมนะครับ นี่ โอเคครับเรามาหนึ่งหนึ่งกับเก้าแล้ว ซึ่งเก้าคือญาติผมนะ ที่เล่นแบบมวยอยู่นะผมแต่ว่าส่วนใหญ่จะจะเล่น Blox Fruits มากกว่านะ มา เดี๋ยวผมจะ ท้าเขานะ เดี๋ยว คนไหนวะเนี่ยอยู่ไหนกันเอ่ย มามาเก้าคือเลย แค่ผมก็หนึ่งหนึ่งกับ เจ้าญาติผมนะผม ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตึงเหมือนเดิมหรือเปล่า ซึ่งก็ผมก็ไม่ได้เล่นนานนะไอเกมนี้ครับ ซึ่งอันนี้มันจะเล่นห้าสิบนะในการเล่นนะครับ ปึ๊บอืม นี่นี่คือหมัดอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้นะแต่เล่นมาก่อนเดี๋ยวผมค่อยดูนะครับ อืม น่าจะเป็นหมัดเอออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะคุณ อ่ะมา มา ชายคนนี้ทำอะไรเอ่ย ชายคนนี้ยังไงต่อครับ อืม อืม อืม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  ชายคนนี้เอาครับชายคนนี้ ปึ๊บอืมมาดิครับมาดิครับ อืม น่าจะเป็นหมัดอะไรวะที่ผมจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคน เออ อืม แล้วไปแล้วไป อืมอืมอืม ปึ๊บ ปึ๊บอืม ปึ๊บไปครับ มาเดี๋ยวครับ มาเดี๋ยวครับ โอ้บล็อกแตก ใช่ไหมครับเรา reload ไปอยู่แล้วครับ ปึ๊บ เรียบร้อยแตก นิ่มครับผม คลิปนี้คือผมเอาสักสองครั้งพอนะผมก็มันจะได้ไม่ยาวมากนะ สอง สองครั้งก็คือสองตาแล้วคนมา มาดูว่าใครจะเกินกว่าใครนะผม อืม มาเลยครับ มาเลยมาเลยมาเลย อืมโอ้เดี๋ยวนะผมโดน มาเลยเพื่อนต่อยอีกเลยต่อย ฮึบเอาเฮ้ยผมโดนเสยผมว่าผมหลบได้ เฮ้ยผมไม่ให้มันต่อยเลย ผมโดนเสยอะไรครับเนี่ย ผมว่าผมจะไม่โดนนะ อึ๊บ อืมผมเนี่ย ติดหน่อยผมตายไม่ทันทุกคน มาเลยครับเรายังมีโอกาสนะครับตอนนี้คือตายเท่ากันแล้วนะ ว่าทำไมหน้าจอผมมืดอย่างเงี้ยซึ่ง ว่าน่าเป็นบั๊กนะครับ มาตายแล้ว มาหมัดต่อหมัดเรามามวยกันเพื่อน อึ๊บ อืม อืม อืมหลบครับ มันก็มาเลยครับ เฮ้ยโดนโดนแล้วทุกคนมา แต่ไม่เป็นไรครับเรามีอันตีแล้วครับ โอ้ my god ฮึบ โอ้ยใช้ไม่ทันทุกคน โอ้โหเขาซิกแซกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน มา ซิกแซกเพื่อนซิกแซกเหรอ ซิกแซกก่อนนะ หมัดตบหมัดเนี่ยใครเอากันฮะ ฮึบโดนไหมโดนอยู่โดนอยู่มาครับ ฮึบ เฮ้ยเดี๋ยวเอาไม่เกี่ยวก่อเฉย รอดไปแล้วเราอะ ผมไม่ตายแล้วคน อุ้ย ผมถ้าใครตายก่อนคนนั้นจะได้เปรียบนะครับ โอ้แต่ว่าผมผม save ตัวเองคนดีกว่า ขนาดไม่ได้เล่นนานนั่นน่ะ เรียบร้อยฮะตาย กว่าจะตายครับ ถึกนะเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับพี่ก้าวเรา ฮึบอืม อืม โดนหมัดนี้ไม่ดีเพื่อน ปล่อยไม่เกรงใจเพื่อนนะ คือคือโดนตีอะ อืม แต่น่าจะไม่เป็นไรมั้งต่อไป มันก็คือสุดท้ายนะ ว่าใครจะชนะนะ ครับ นี่คือแบบนัวนี่คือผมเพิ่งมาเล่นนะครับทุกคน เป็นครั้งเป็นครั้งที่สองนะ มาครับทุกคน ปึ๊บอืม อืมอืม อืมอืม อืมอุ้ย โดนเลยฮะ ผมโดนแล้วฮะอ้าวไม่ได้ครับ อุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย แรงเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมว่าไม่ใช่ละ ถ้าไปหาจริงๆคืออันนี้ต้องโดน อันนี้ต้องโดน ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อีหยังวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแตกเลย สามต่อสองนะผม ไม่ได้เล่นนานนะผม ได้เลยอะ อีโมอ๋อไม่ใช่ดิสี่ร้อยห้าสิบ เงินนะ ผมขอดูสไตล์ผมก่อนนะคนมา แต่คนมาศึกสุดท้ายของ วันนี้นะครับผม ต้องชนะแล้วครั้งนี้ ฮึบ อืม อืม เออ เออเอาเอา มาเล่นผมเลยครั้งนี้ อืม อืม เออ เออสวย แค่นี้ก่อนทุกคนใครใครก็เจ็บจี๊ดนะเขา เออ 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 เออโอ้ยผมโดนครับ ฮึบอืม เอ้ยมาดิมาดิครับใครตายก่อนคนนี้ เรียบร้อยฮะ <laughs> น่าจะอุ่นๆกันบ้างนะ มาฮะ มาอุ้ยแย่แล้ว โอ้โดนซิกแซงแล้ว damage หน่อยเพื่อน damage หน่อย ขอ damage หน่อยเรียบร้อย เออ เออ เอาครับ กดแตกกันมะอุ้ยแล้วอืมเออ สวยแบบนี้นะครับที่เราคอย เจอกูแน่เจอผมแน่ครับ อืมเรียบร้อยฮะไม่ตายเลยฮะ เรียบร้อยครับผมตาย ปึ๊บ อึ้งมาครับมาครับ ปึ๊บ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 เรียบร้อยแตกแล้ว <laughs> โอ้โห โคตรเกรียนทุกคน <laughs> โอ้โห พลิกเกมผมว่าแล้วเพราะไปคือผมต้องชนะนะทุกคน มา โอ้โหกาก็ไม่ยอมนะครับ ปึ๊บ อืม เออโอ้ เห็นละ อืม อืมเอาเลยครับเอาเลยครับ อืมโอ้แย่แล้ว มานาหมดนะครับผม แต่ก็น่าจะเป็นนะฮะ อืม อืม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  นี่เอาให้เขาก่อน ชึบ เอ้ยแย่แล้วเกือบแล้วทุกคน อืม มาครับ ศึกลูกผู้ชาย ผมไม่ตายนะทุกคนเรียบร้อยยังไม่ตายโอ้ทีเดียว มันเป็นไปได้อย่างไรกันอีกนะครับ อืมน่าตายต่อไปก็น่าเป็นจุดสุดท้ายทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจนใจเย็นใจเย็นครับ ใจเย็นแย่แล้ว อุ้ยจบกับผมแตกเลย เอามาไม่ได้ครับทุกคน โอ้ถ้าคือผมโดนอันติเขานี่คือผมจบนะ เมื่อกี้เขาสติทุกคนผมก็ ไม่แน่ใจเยอะแล้ว เออ ปึ๊บอืมไม่โดน อืม อืมมาเลยครับ ตายนะตายนะ มามาดิ นี่คือผมเปิดอันติไปนะคน ตายครับ เห็นใครเห็นก็ว่าตายใครเห็นก็ว่าตาย เรียบร้อยผมชนะครับตอนนี้ ได้เลยเออ ได้แล้วสามร้อยห้าสิบผมอยากได้ที่หมดโชคดีมากอะคุณ มันจะดีมากเลยถ้าผมได้นะ อืม นั่นแหละครับผมก็ ก็สุดแล้วคือตาแรกคือผมชนะครับ เอ้ยไม่ดิตาแรกคือผมแพ้แต่ว่าตาที่สองก็คือ ผมชนะครับทุกคน ก็นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยครับ ที่ผมได้อัดนานเพราะว่าเนี่ยครับผม กีฬาสีครับก็ ผมก็ต้องซ้อมวงยูนะคนว่าผมเข้าวงยูด้วยแล้วก็ อีกหลายอย่างแล้วก็บอกความเหนื่อยนะคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะ แต่ก็นะผมแต่ว่านี้คือผมก็ได้ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคน ก็คลิปนี้ครับ ผมก็ต้องขอตัวไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับทุกคน